Slow quick quick slow quick quick slow ไม่ต้องหมุน quick quick slow ต่อไปนะครับ เราพยายามจะไปทางด้านนี้เขาเรียกด้าน progressive นะครับ ผู้ชายจะถอยเท้าซ้ายแล้วบิดตัวที่ผู้ชายอย่างนี้ครับผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายจะบิดตัวถอยเท้าซ้าย เรียกว่าเช็ค ตึ้งมือบิดตัวเรียกว่าเช็คหนึ่ง slow หนึ่ง slow นะครับ ผู้หญิงก็จะบิดตามนะครับ slow ผู้หญิงก็จะโดนสะบัดหน้าไปด้านนู้นผู้ชายก็หน้าตามไปนะครับ slow แบบนี้ slow เดียวให้ใช้ slow เดียวนะครับ จะใช้ในท่าสุดท้ายก็คือถอยแยกชิด เราจะเจออยู่ตรงฝาหนึ่งถอยแยกชิดจำได้ไหมครับ ที่นับว่า 10 11 12นะครับตอนนี้เราจะถอยแยกชิด หันมาวอลก็ได้นะครับหรือรับไปนิดนึงก็ได้นะครับนับถอยแยกชิดของผู้ชายนะครับ นับ quick quick slow ตามนี้ เรามานับดูนะครับว่าเราเต้นทั้งหมดกี่ก้าวตรงนี้ นับดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยนับ slow นะครับ นับตัวเลขจำนวนเท้าก่อน 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงเช็คเป็น 11 นะครับ 11 12 13 14 เรามาถึงตรงนี้ 14 นะครับ 14 จบท่านี้ด้วย ผู้ชายบุกไปตรงๆนะครับ แล้วทำเช็คตะกี้นี้เราถอยหลังเช็คใช่ไหมครับ ตัวนี้เราจะบุกหน้าเช็ค เช็คชื่อเต็มๆมันก็คือ contra check มัน contra อยู่แล้วเพราะว่าขาซ้ายแต่หัวไหล่ขวาให้ดูว่าขาซ้ายแต่หัวไหล่ขวา อันนี้เขาเรียก contra อันนี้ผู้ชายจะนับที่ 15 นับว่า 15 ดึงกลับขึ้นมา 16 เปิดตัวชุดนี้จบที่ 16 9 แต่เดี๋ยวมันยังมีตัวที่เข้ามุมนะครับ